อิทธิฤทธิ์ อธิฐานฤทธิ์อริยฤทธิ์วิชามยฤทธิ์ ฤทธิ์ที่เกิดจากการประกอบถูกส่วน เป็นอะไรทำไมอย่างไร เป็นคำถามอิทธิฤทธิ์ อันเดียวกัน อิทธิเป็นภาษาบาลี ฤทธิ์เป็นภาษาสันสกฤต แปลเป็นภาษาไทยว่าความสำเร็จ แต่พวกเราเอามารวมกันว่าอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ความจริงสองภาษาคำเดียวกัน แปลว่าความสำเร็จ อธิฐานฤทธิ์ความสำเร็จด้วยการตั้งใจกระทำ อันนี้หมายถึงทำอะไรต้องมีความตั้งอกตั้งใจ พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้วันนั้นใช้อธิษฐานนี่แหละ ถือหญ้าไปน้องยองน้องยองน้องยองไปจากโสธยพราหมณ์ ก็เอาไปปูลงใต้โคนโพก็อธิษฐาน กามังตะโจจนะหารูจะอธิจาอวสตุสรีระ อวิสสตุมังสะโลหิตังยันตังปุริสธาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรกเมนะปัฏฐพัง คนโบราณวันนี้ได้คาถาปราบม่านว่าซั่น ได้อยู่บ่ ทองมึงรู้แล้วมันสิปราบม่านได้บ่บ่แม่นม่านสิพาหาปตาเมื่อบานมันบ่หันได้นี่ก็ได้ อันความหมายว่ากามังตะโจจะนหารูจะอัตถิจะอวสิสตุ สรีระอุปสิสตุมังสโลหิตัง เลือดและเนื้อของข้าพเจ้าจะเหือดแห้งไป เหลือไว้เพียงเนื้อหนังเอ็นกระดูกหรือเลือดเนื้อเนี่ยเหือดแห้งไปก็ตามที จะเหลือแต่กระดูกกองอยู่ตรงนี้ก็ตามที ถ้าหากยังไม่ ถึง ธรรมอันบุรุษทั้งหลายด้วยความภาคเพียรพยายามที่เขาทำยันตังปุริสถาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรกเมนะปัตตพัง ประโยชน์อันใดที่บุคคลจะพึงเข้าไปถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้าเรายังไม่ถึงนั้นจะหยุดเสียไม่มีไม่ดีให้มันตายอยู่ตรงนี้ไม่ตายให้มันดี นั่นแหละคืออธิษฐานฤทธิ์ หลังจากนั้นท่านก็นั่งใช่ พญามารมาเลยพูดเป็น physical way of speaking มาเป็นโตบัดนี่ ขี่ช้างคลิเมขละสูง30โยชน์เนรมิตแขนเป็นพันๆบริวารเป็นหมื่นเป็นแสนชโยโหร้องหนีนะ มานั่งอยู่ทำไมนี่บัลลังก์เนี่ยเกิดมาจากบารมีของฉัน ถ้าไม่หนีจะตาย ว่าแล้วก็ตบแผ่นดินหวาดหวั่นไหวเทวดาฟ้าดินทั้งหมดแตกกระเจิงกลัวพญามารนู่นไปรวมกันบนยอดเขาเสเนรุราช เสร็จแล้วบอกว่า พระต่อสู้กับมาร องค์เดียว พวกเราเดี๋ยวนี้ พอมีเรื่องมีราวหาว่าแต่คนอื่นเป็นมารตนเองเดินขบวนเหยงเหยงเหยงเอาม็อบเอาเมบ ถ้าเป็นพระจริงๆจะต้องมีม็อบทำไม สู้กับมารก็ต้องสู้คนเดียวเฉยเตเวยคือพระพุทธเจ้า อันนี้พระอินทร์หนีก่อนหมู่ พวกพญากาลนาคมุดลงไปใต้บาดาล500 โยชน์ กลัวพญามารพญาพรหมเทวดาหนีหมดพระพุทธเจ้าอยู่คนเดียวไม่มีที่พึ่งเลยโลลีเลตอ้างว้าง ในที่สุดไปดีกว่าเว้ยเรา มันจะตีมันจะฆ่าพอนึกจะไปเท่านั้นแหละ นึกขึ้นมาได้ว่าเราตั้งใจแล้วให้มันตายตรงนี้มือตบหัวเข่าพั่ว พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารมือหนึ่งอยู่ตักนี่มือหนึ่งตบหัวเข่าเอาไว้ สังคาเมเมมาตังเสยโยยายังเจชีเวปรชิโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้ดีกว่าอยู่อย่างผู้พ่ายแพ้ ก็ไม่ใหญ่ก็ตบหัวเข่าไว้ในเด้อมันตบแต่ขมากเด้ มันอย่างเมื่อบางก็ขั้วหลด ผู้เบิดภาษาวาหมากแหงเบิดเขาเอามาส่งตบหัวเข่ามันไว้อย่าข้ามันเมื่อ จังสันโดยจะเป็นลูกศิษย์ของนามเหปีบ มันเป็นปีบได้เดี๋ยวนี้ปีว่าสัน แต่เฮาเราเข้าใจว่าพระปีบสันบอก ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาราชะจำปาปิมโตปราชัยโยอุงโคสิยุงโพธิมันเด พระมเหสีเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐ บัดนี้ได้มีชัยชนะเหนือพญามารแล้วมาราชจำปาปิมโตมารผู้เป็นบาปปราชโยมีความพ่ายแพ้แล้ว อุงโคสยุงโคโพธิมันเดอยู่ใต้โคนต้นโพธิมันดะโพธิมณฑลก็บอกเสียงอุโคตร้องบอกกันต่อไป พญาพรหมย่องมาเห็นก่อนแล้วห้องบอกหมู่มาเลยเว้ยชนะแล้วว่าซั่นพวกกองเสียทั้งหลายน่ะ นู่นไปเสียอยู่บนยอดจักรวาลนู่น พระอินทร์ก็มาอีกตถาอินทคณามเหสีโนชโยปิตถาแปลว่ายามนั้น อินทคณามูของอินหลายโตตัวในอินนี่ มาอีกมาชโยปิอีก ที่พระเพิ่นสวดยามมื้อคืน มาแล้วพระศิวาคาถาปราบม่านพระศิวาอีกได้บัด เพิ่นเอิ้นว่าสวดจุลชัยปกรณ์ลุ่มแม่น้ำโขงนี่สวดกันมาตั้งแต่นู้นพ.ศ. 1890 พ.ศ. 1890 กว่าๆเนี่ย แต่งปกรณ์นี้มาสวดกันแล้ว โดยถอดแบบมาจากชัยชนะของพระพุทธเจ้านี่แหละ ในพระไตรปิฎกชั้นอ่านในชั้นพุทธวงศ์ก็เอามาร้อยรัดเป็นกลอนมาสวดนะโมเมพุทธเตสสารัตนะตมีอยู่ในหนังสือนั่น ย่ำเพิ่นสวดก็สวดในที่จะไปหามนต์พระมาสวดอย่างยังเสียเงิน เอาเองโลดก็ได้ตัวบาทเนี่ยเอาผ่านไปมันแจ้ง มันยังอีกบาทเนี่ย อริยฤทธิ์ ฤทธิ์ของพระอริยเจ้า ไม่ใช่หูทิพย์ไม่ใช่ตาทิพย์ ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศพระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลายอริยฤทธิ์ฤทธิ์ที่ไม่มีอาสวะ ส่วนอามิสฤทธิ์ฤทธิ์ของปุถุชนเป็นฤทธิ์ที่มีกิเลสมีอาสวะ อริยฤทธิ์เป็นไฉนอริยฤทธิ์คือมีอำนาจเหนือจิต อยู่ในของน่าเกลียด บังคับจิตไม่ให้เกลียด อยู่กับสิ่งที่ปฏิกูล บังคับจิตตนเองไม่ปฏิกูลเรียกว่าไม่ขวางโลกอยู่กับใครก็ไม่ทะเลาะ ใช่มีฤทธิ์บังคับใจตนเองได้ บ่แม่นคือเมื่อคืนนี่ได้บ่มีฤทธิ์พอหน่อย ไปใส่เพชรมูตะพืช นั่นน่ะไม่มีฤทธิ์อริยฤทธิ์เนี่ยท่านบอกว่าอยู่กับของสกปรกปฏิกูลก็ทำจิตไม่ให้ปฏิกูลอยู่ในของที่ไม่ปฏิกูลในของที่น่ารักทำจิตไม่ให้น่ารัก เรียกว่าควบคุมสัญญาได้ปรับสัญญาได้ แอดจัดได้ตามใจ เป็นนายเหนือจิตนั่นท่านเรียกว่าอาริยฤทธิ์ ฤทธิ์ชนิดนี้เป็นไปเพื่อการสร้างคุณธรรมกำจัดกิเลส แต่อีกฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศตาทิพย์หูทิพย์ดังๆโฆษณากัน ลงหนังสือหนังหากันนั่นยังไม่แน่ พระพุทธเจ้าว่าอาสวะฤทธิ์อามิสฤทธิ์ฤทธิ์ที่ประกอบด้วยอาสวะนำมาซึ่งอามิส คือลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเป็นฤทธิ์ของปุถุชน เป็นฤทธิ์ที่ไม่สามารถสร้างคุณธรรมกำจัดกิเลสแต่เป็นฤทธิ์ที่เอาไปใช้เป็นขี้ข้าเครื่องมือของกิเลส มีนะ อาตมาเคยไปเทศแห่งหนึ่ง พอขึ้นนะโมเนี่ยยังไม่จบ เหมือนขาจะขาด เหมือนกับขานี่จะขาดมีคีมเหล็กมาบีบก็คิดว่าคงจะเป็นที่อาสวะฤทธิ์ของผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะว่ามีอาจารย์ที่ดังมากองค์หนึ่งท่านมานั่งฟัง อาตมาก็ ปล่อยยังไงเรียกว่าสุญญมิทังสัญญาคตังทำจิตให้ว่างจากสัญญานี้เสีย พลิกตั้งนโมยังไม่จบแล้วก็พลิกทีนี้ก็ว่างรู้คืนมาหาตัวผู้รู้ว่าเจ็บ การบีบเหมือนครีมนี่ครั้งที่สองก็อ่อนตัวลงครึ่งครั้งที่สามรู้สึกประมาณสัก 5% ต่อมาก็ไม่มีอีกเลยแสดงธรรมยังไม่จบประมาณสัก10 กว่านาทีคิดว่าแสดงธรรมจบจะไปกราบท่านผู้นี้แหละ ยังไม่จบ ท่านไปเลยกับหมู่คณะนี้ไปแล้วเลยไม่ได้พบกัน อาจจะเป็นได้ว่าท่านลองเล่นเล่นหยอก หยอกยังละเฮาเราเกือบตายหนึ่งขาเนี่ยปานขาจะหัก ถ้าเป็นอริยฤทธิ์ท่านไม่ทำอย่างนั้นท่านจะต้องเคารพมากในการแสดงธรรมมีแต่จะสนับสนุนอย่างนี้ถ้าหาก เราตั้งหลักไม่ได้หลงแม้กระทั่งนโม มีนะบางคนทำให้กันหลงได้นโมก็ไม่ได้ บางครั้งเนี่ยพวกกำลังให้ศีลสีเลนะสุขติงยันติองค์หนึ่งไปทำอยู่ข้างนู่นบีบ สุขติงยันติสุขติยันติงสุขติงยันติสุขติยันติงบ่ลงได้จักเถื่อ หลงสาวมันบีบ นี่ไม่ใช่อริยฤทธิ์ ฤทธิ์ชนิดนี้เป็นอกุศลเป็นอาสวะมีกิเลส เป็นเครื่องมือของกิเลสกิเลสมันใช้ว่าองค์นี้จะดีกว่าเรา เป็นได้เพราะฉะนั้นอริยฤทธิ์ก็คือฤทธิ์ที่อยู่เหนือสัญญาบังคับสัญญา ได้บังคับจิตได้ วิชามยฤทธิ์อันนี้ฤทธิ์ของพวกนอกศาสนาวิชาธร อันนี้ไม่ต้องทำความเพียรอะไรวิชามาร นั่นก็มี พวกนี้ถ้าหากว่าจะฝึกจะทำมันก็ได้ต้องมีความเชื่ออย่างมากและมีสมาธิ แต่ทำดีไม่ได้นะ ถ้าพูดดีๆทำสงบเสงี่ยมลุยบ่ดี ว่ามึงกูกูแห่งดีฤทธิ์ประเภทนี้เอิ้นว่าวิชามยฤทธิ์ ไปเรียนเสกคาถา กระทูเจ็ดแบกฝนแสนหาตวาดหิมพานสถานโลกันนาลายตรึงใจจากนารายเคลื่อนสมุทรเฮี้ยนเอาจากหาหาบนี่ แล้วก็มีสมาธิ บ่ต้องมาเอียงหลายดอก อันนี้เอิ้นว่าวิชามยฤทธิ์ฤทธิ์ที่นำมาด้วยวิชาชนิดนี้พวกบางทีเขาเรียกว่าวิชาธรทละนั่นแหละผู้ทรงไว้ซึ่งวิชาภาคอีสานเอิ้นว่าพญาธร แต่กี้นั่น พญาธรพระเนจรเดินป่าไม้เข่าไก่กาวมาย่ามือคุยสองตามือขั้วขวกวาดหยิกขิวฟาดเนื่องนั่นพระเวสสันดรหาเรื่องใส่นางมาทีว่าไปเล่นกับพญาธรอยู่ในป่า ไปหอดพุ่นได้บาทนี่เอาไหม เอาใส่อีกบาท ฤทธิ์ที่เกิดจากการประกอบถูกส่วนเป็นอะไรทำไมอย่างไรอันนี้ หมายถึงอิทธิบาทสี่ฤทธิ์ที่ประกอบถูกส่วนฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฤทธิ์อิทธินั่นแปลว่าความสำเร็จสำเร็จจากการประกอบถูกส่วนอย่างเรามาปฏิบัติธรรมเรามีฉันทะพอใจในการปฏิบัติ วิริยะภาคเพียรจิตตะเอาใจฝักใฝ่วิมังสาใคร่ควรอยู่ในเรื่องเดียวเรื่องสมาธิเรื่องภาวนาขี้เกียจก็ทำคายันก็ทำ แล้วก็เอาใจฝักใฝ่ไตรตรองเพื่อจะตรวจสอบอุบายที่สอดคล้องกับจริตนิสัยของเรา ในที่สุดมันก็ได้สำเร็จเรียนหนังสือตั้งแต่ป.1 จนจบปริญญานั่นก็เรียกว่าฤทธิ์ ฤทธิ์เพราะการประกอบถูกส่วนเอาใจใส่มีอิทธิบาทจึงมีคำว่าอิทธิบาทที่ตั้งลงแห่งความสำเร็จ จบนะ คงจะมีเพียงเท่านี้